เอ เอส เอ็ม อาร์ บอนนาน่า เอาไปอุ่นกันมัทฉะบอนนาน่าชีส อืมกล้วย รีวิวตามจริงได้ปะ
ได้ค่ะ
มันไม่ค่อยมัทฉะเท่าไหร่อ่ะ มันแบบมันคือกินกล้วยที่เป็นสีเขียวอ่ะ
เราคาดหวังกับมัทฉะมากไปป่ะ
ก็มันมีคำว่ามัทฉะไง
คาราเมล crunchy อร่อยกว่า
ใช่
ขอโทษแต่มันอร่อยกว่าจริง
แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบ
แต่ครีมชีสเขาอร่อยนะ
ไม่หวานเท่าเมื่อวาน หมอกำลังห้ามกินของหวานนะคะ อร่อยมากๆเลย หมอหวังว่าหมอจะไม่เห็นนะคะ
นูเทลล่าบอนนาน่าชีส เรามา unbox เฮ้ย ความเร็วนี้ เดี๋ยวเราไปอุ่นกัน มา ช้อนนะแม่ อันนี้เขาบอกว่าเป็น original ของบอนนาน่าถูกปะ
Yes
เห็นครีมชีสไหมทุกคน ครีมชีสแบบครีมชีสตะโกน ความนูเทลล่ามาหน่อยๆ
ครีมชีสนะคะ แล้วก็นูเทลล่า อืมอันนี้ชีสเต็มคำเลยอะคำนี้แบบนัวชีสมาก ชีสนัวจริงๆ
อร่อย
อืม หวาน อร่อย คำเดียวไม่พอ อร่อย
เอ้ย
อร่อยอะ อร่อย
ทุกคนดูหน้าพี่แจงไว้ดีๆ ทุกคนดูหน้า ดูหน้าพี่แจงตอนกิน นี่ เขาหวงของนะ เขา เขามีขู่ เขามีขู่